สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเค้กเนยสดกันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะทำการตีไข่ก่อนนะคะ อ่ะ เราจะตีไข่ก่อนนะคะ โอเค เราจะตีไข่ให้ขึ้นฟูนะคะ ซึ่งเค้กเนยสดที่มีไข่เป็นส่วนผสมหลักนะคะ การตีไข่จะทำให้ตัวเนื้อเค้กนะคะ มีความนุ่มแล้วก็ขึ้นฟูได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะตีไข่จนไข่ขึ้นฟูนะคะ อยู่ในลักษณะนี้นะคะ เมื่อเราตีไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการร่อนแป้งผงฟูนะคะ แล้วจากนั้นเราจะพักทิ้งไว้นะคะ เมื่อเราร่อนแป้งและผงฟูพักทิ้งไว้นะคะ จากนั้นเราจะมาตีนะคะ ในส่วนผสมที่เป็นของแข็งก่อนนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลลงไปนะคะ จากนั้นเราจะเติมเนยตามลงไปนะคะ ซึ่งในสูตรนี้นะคะ เราจะไม่ใช้เนยละลายนะคะ ในสูตรนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้นะคะ ก็จะทำให้ตัวเนื้อเค้กนะคะ นุ่มฟูแล้วก็เนื้อเนียนนะคะ เมื่อเนื้อเข้ากันแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเติมในส่วนของของเหลวก็คือไข่ที่เราตีไว้ในส่วนแรกนะคะ ค่อยๆเติมลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะตีให้เข้ากันก่อนนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการตักใส่พิมพ์นะคะ ในส่วนนี้เนื่องจากว่าสูตรนี้ค่ะ เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ซึ่งทุกบ้านนะคะจะมีหม้อทอดไร้น้ำมันอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เนื่องจากว่าเป็นการให้ความร้อนที่แตกต่างเตาแตกต่างจากเตาอบทั่วไปนะคะ เราก็จะตักเนื้อเค้กที่อยู่ในปริมาณมากหน่อยนะคะ เราจะตักอยู่ประมาณนี้นะคะ เนื่องจากว่าตรงผลิตภัณฑ์นี้หรือว่าแพคเกจจิ้งของเราค่ะ เป็นฝาโดมเพื่อที่จะมีพื้นที่ในการตกแต่งนะคะ เราก็จะทำการตักให้ครบทุกอันนะคะ ถ้าเป็นเตาอบขนมทั่วไปนะคะ เราจะใช้สัดส่วนในการตักประมาณ สามส่วนสี่นะคะ เหลือพื้นที่เพื่อให้ขนมนั้นได้ขึ้นฟูนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะได้สำหรับสี่ที่พอดีนะคะ เรียงเสร็จแล้วเราจะเอาเข้าอบนะคะ ให้ความร้อนนะคะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ประมาณ สิบห้า นาที หรือว่าเราสามารถเอาออกมาเช็คดูก่อนได้นะคะ ว่าเนื้อเค้กนั้นสุกหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคการดูเนื้อเค้กหรือว่าการอบขนมนะคะ ว่าเค้กที่ได้นั้นสุกในลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเราจะมีวิธีนะคะ เราก็จะเริ่มหมุนไปที่ สิบห้า นาทีก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะได้เค้กเนยสดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เราก็จะทำการเช็คนะคะ ก่อนหน้านี้เราจะเอาออกมาดูนะคะว่าตัวเนื้อเค้กสุกดีหรือยังนะคะ โดยการทดสอบโดยใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปกลางเนื้อเค้กแบบนี้นะคะ แล้วเราจะเอามาดู ถ้าสมมุติว่าไม่มีตัวเนื้อเค้กติดขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่าเค้กเนยสดเราได้แล้วนะคะ ข้อเสียของหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ถ้าใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์เบเกอรี่นะคะ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะเช็คได้ว่าตัวเนื้อเค้กสุกดีหรือยัง เราจึงจะมีการเอาออกมาครึ่งเวลาหรือว่าในชั่วขณะนะคะ แต่ถ้าเป็นเตาอบทั่วไปนะคะ เราก็จะมีสามารถที่จะส่องดู การอบผ่านตัวกระจกของเตาอบได้เลยนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของเค้กเนยสด ของหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ สูตรที่เราใช้นี้นะคะ จะเหมาะสำหรับสี่ท่านนะคะ ก็จะได้ตัวเค้กนี้สี่ชิ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถเสิร์ฟได้เลยนะคะ